ำนวณง่ายๆตอนนี้นะครับราคาไร่ละไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาท เพราะฉะนั้น25 ไร่เนี่ยไม่ต่ำกว่า25 ล้าน นะครับท่านก็บริจาค แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ไม่ว่ากับวัดกับ โรงเรียน นะท่านได้ช่วยเหลือมาตลอด เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าท่านจะจากไปชนิดไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีแล้วก็หนีไม่พ้นนะครับแต่คุณงามความดีของ คุณพ่ออมรบรรจงศิรินะครับไม่ได้จากโลกนี้ไป ยังเป็นที่กล่าวสรรเสริญชมเชยของ ชาวบ้านอำเภอละแมนะครับแล้วก็ ชาวบ้านทั่วไปนะครับก็บอกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลงาน
ทังสระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติพุทธังสระนังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิอาทิยามิ
ตติย มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทัง
นิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา เย
สาธุอามะปันเต
สนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมา อกุศล มา อาภยากตา ธัมมากตเม ธัมมากุศล ยาสมิงสมัยเย มโห ปัญ โห ติโส มนัสสะหกตังยา ปโยตังโรปา รัมมนาวาส ทา รัมมนาวา คารา มนังวาโพธา ปา รา มนังวา ธรรมา รา มนังวายังยังวาปนา คตาสมิงสมัยเยภาโส โหติอันโท วิญญาณ ขันโท ทานกรโม โร ปะ ขันโทนะปัจจุปันนังอาจา ตาวาปะเห ตาวาโอ ลาริกังวา สุโขมาวา เอ นาวาปะเน ตังวายังโท เร วาสันติเก วา จะโท สังฆโห สังฆโห สังฆหิเต นะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสัพโย โค สัมพโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโย ปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติโก กัลปัญญาติเกตาวตาโก กัลานังโก กัลปัญญา โมอโกปธรรมโมปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโม เจตนา ปังโภอนุราค ปะระ อภโย ปะระโต ปะปะ กมโน หะปะปะกมโนนิยโต อนิยโต ปฏิปันนโก ภะเล ติโต อะระหังอะระหัตตายะปฏิปันโน โอ ภะนะเห วังวันตาเป อัน นา เนกหังหันติโก กะโล ภุ ลัมปติสัน ตปรมวะทาเพ เต ธัมมากุศลาเยเก ติกุศลา มาสังเพ เต กุศลโม เลนะเอกโม ลาเยวะปนะกุศลโมเลนะเอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสเนสยปัจจโย อุปเนสยปัจจโย ปุเร ชาตปัจจโย ปัจจา ชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโยเอปัจจโย มัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโย อาติปัจจโยนาติปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
เพื่อทอด ผ้าบังสุกุลบนภูสายโยงตามลำดับ ดังต่อไปนี้ครับ 1. ท่านนายกปราโมทย์อุทัยรัตน์นายกเทศมนตรีเมืองหลังสวน 2. คุณคนึงนิจยมนันท์อดีตพัฒนาการจังหวัดชุมพร 3. คุณอาภรณ์ขวัญเมืองหัวหน้าส่วนบริหาร ทีมย่อยธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตชุมพร 4. ท่านผอ.ชัชวาลสวัสดิ์พานิชอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแซะรัชดา 5. ท่านดร.นครินทร์วงศ์เรืองวุฒิ ผู้จัดการบริษัทชุมพรพาวเวอร์ซัพพลายจำกัด 6. คุณศักดิ์ชายอินทนา รองนายกเทศมนตรีเมืองหลังสวน 7. คุณสมคิดดาวเปียก อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวง และ 8 คุณปิยพรยมนันท์อัยการจังหวัดผู้ช่วยจังหวัดชุมพร ด้วยความเคารพขออนุญาตเรียนเชิญท่านปราโมทย์อุทัยรัตน์และท่าน เรียนนิดหนึ่งว่า ท่านแรกที่ผมเอ่ยคือมารดาท่านที่สองคือบุตรสาว พร้อมแล้วเรียนเชิญท่านปราโมทและคณะเชิญครับ ครับด้วยความเคารพ
วัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัจจิตวานิรุจันติ เตสังอุปสมโมสุโข
ตอนนี้ อยู่ที่จังหวัดชุมพรยังหนุ่ม วัยรุ่น ท่านเป็นคนเรียบง่ายนะครับใจถึงพึ่งได้อีกคนหนึ่ง เป็นคนจริงจังจริงใจ คำไหนคำนั้นนะครับท่านกำนันบรรจบบรรจงศิรินะครับขอบคุณทั้งสองท่าน โทษทีครับมีสองคณะ โดย เจ้าภาพ ก็คือลูกๆของคุณพ่อ อมรบรรจงศิริ ทุกค่ำคืนนะครับคุณอมราจะเป็นตัวแทนแต่คืนนี้คุณอมราบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นสุภาพบุรุษ ผู้มีมาด ที่สุขุมลุ่มลึก นั่นก็คือท่านเกษมธีรพิบูล อธิบดีอัยการศาลปกครองภาค 8นะครับเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญครับต้องกล่าวคำถวายก่อน นะครับ ส่วนท่านที่ ถวายพระสวดพระอภิธรรมประกอบด้วยท่านผู้เกียรติผมขออนุญาตนำเรียนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญเมื่อกล่าวคำถวายแล้ว ประกอบด้วยคุณสำเริงเพชรอรุณผู้จัดการบริษัทนวพลาสติกตัวแทนสวนศรี13คุณครูนิพาเพ็งโคนาข้าราชการบำนาญตัวแทนสวนศรี13คุณครูประพิมพันธ์พรหมสุวรรณข้าราชการบำนาญตัวแทนกลุ่มผ้าไทยละแม คุณนงรักหนูม่วงตัวแทนผ้าไทยละแมคุณเรนูเกิดรุ่งตัวแทนผ้าไทยละแม 6คุณปัญญารัตน์สถาพรประสาทคุณพรทิพย์ตั้งสมชัยศิลป์และคุณพุทธิชาศรีพุทธเป็นตัวแทนของสมาคมหัวเฉียวและสมาคมพุทโธ หลังสวนละแม เชิญศาสนพิธีกรกล่าวคำถวาย ขณะนี้ท่านกำลังถวายพระเดชพระคุณนะครับต่อด้วยถวาย ท่านดร.พระครูปริยัติกิจจวิธาน ถวายพระร่วมในพิธีธรรมตามลำดับ อาวุโสนะครับพระถือพรรษาเป็นสำคัญ อีกรูปหนึ่งครับท่านเกษม ครบถ้วน ทุกรูปขอบคุณท่านเกษมคุณนงรัตน์หนูม่วงคุณเรนูเกิดพุ่มคุณปัญญารัตน์สถาวรประสาท คุณพรทิพย์ตั้งสมใจศิลป์คุณพุทธิชาเสือพุก เดี๋ยวครับรอให้พร้อม และเจ้าภาพจะได้จับภาพที่ มีคุณค่าควรแก่การจดจำเชิญครับคุณสำเริงเพชรอรุณและท่านเอกครับ ในท่านพระ
มิจุติรัตโตยะถา วันจันโท ตาปจายโนจ ตารโอธรรม วัฏันติอายุ สุขัง ภาลัง
รูป สวัสดีท่านประธานบุญพิธี และท่านเจ้าภาพทุกคณะ พร้อมด้วย เพื่อนๆพี่ๆคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย วันนี้จะขอโอกาสพูดยาวสักนิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อค่ะ ก็ ตลอดเวลาที่อยู่ช่วงปีกับ10 เดือนนะคะคือปกติอยู่ประเทศอเมริกานะคะแต่ว่าอยากได้บุญที่ได้ดูแลคุณพ่อช่วงสุดท้ายของชีวิต ปีกับ8 เดือน คุณพ่อได้เล่า ชีวิตตั้งแต่มาอยู่ที่ อำเภอละแม ซึ่งเราไม่รู้เรื่องว่าท่านสวีเดนมาตั้งบริษัทเพื่อจะสร้างถนนเชื่อมภาคใต้ให้ได้ คุณพ่อก็บอกเอารถทุกอย่างเอาสมบัติทุกอย่างไปไว้ในสวนท่านจะดูแลให้เอง ซึ่งบริเวณสวนตอนนี้ที่เป็นไก่จ๋านะคะเป็นสถานที่พักของคนงานสมัยนั้นตอนสร้างถนนนะคะเขาก็มาสร้างจนสำเร็จค่ะเชื่อมประตูภาคใต้ได้สำเร็จ ซึ่งตอนนั้นท่านก็ เต็มที่เลยค่ะคุ้มกันให้การสร้างถนนระหว่างชุมพรสุราษฎร์เชื่อมกันให้ได้ หลังจากนั้นเนื่องจากเชื่อมเรียบร้อยแล้วละแมไม่มีโรงพยาบาลนะคะคนป่วยคนอะไรเนี่ยทุลักทุเลตายกันเป็นแถวเลยไปหาหมอไม่ทันค่ะ ก็คุณพ่อก็เลยสละที่ บริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะสร้างโรงพยาบาลขึ้นที่อำเภอละแม ชิ้นงานชิ้นโบแดงของคุณพ่อสมัยก่อน คือการจับโจรที่จับทองอะค่ะจับทองคือมีคนจีนที่เขาค้าทองค้าส่งอะค่ะเป็นโฮเซลที่แบบเอาทองรูปพรรณส่งระหว่างจังหวัดอะค่ะมาเป็นหีบใหญ่ๆเลยค่ะสมัยก่อนมีรถไฟอย่างเดียวค่ะการเดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นคนจีนคนนี้ซึ่งพูดภาษาไทยไม่ได้เลยค่ะแต่ หีบทองนี่ใหญ่มาก ก็คนภายในร้านทองนะคะรู้ว่าเขาจะต้องขนส่งจากชุมพรไปสุราษฎร์ จากกรุงเทพไปสุราษฎร์ ก็มาดักปล้นค่ะเพราะละแมตรงนี้แบบโอ้โหทุรกันดารมาก เขาก็มาดักปล้นช่วงละแมกับบ้านดวดนะคะตรงนั้นนะคะซึ่งปล้นกันบนรถไฟ คุณพ่อก็นั่งอยู่ด้วย คุณพ่ออมรตอนนั้นขนปืนไปเพื่อจะไปซ่อมนะคะปืนใช้ไม่ได้ มีแต่ปืนอย่างเดียวพอไปถึงระหว่างทางละแมบ้านดวดผู้ร้ายก็ดึงสายรถไฟให้หยุด แล้วก็ปล้นเลยค่ะแล้วก็เอาหีบทองทั้งหมดทองรูปพรรณแบบใหญ่มากค่ะหลายร้อยบาทนะคะ ลงรถไฟเลยนะคะลงรถไฟไปเพราะมาเป็นคณะค่ะคุณพ่อก็ได้แต่ขู่เพราะปืนมันก็ยิงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ แต่คนจีนนั้นก็ได้แต่ร้องไห้ ร้องไห้อย่างเดียวพูดกันไม่รู้เรื่องก็เอากลับมาละแม กลับละแมคุณพ่อก็ประสานงานทางบ้านดวด ทางชัยยาทั้งหมด แถบเนี้ยซึ่งคุณพ่อก็เขาชำนาญทางใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเดินเหยียบย่ำมาเกือบทุกที่แล้วก็จะรู้เส้นทางหมดเลยซึ่งผู้ร้ายก็ดักที่จะไปรอที่ชายทะเลเพื่อจะออกทะเล คุณพ่อก็สามารถจับผู้ร้ายได้ภายในวันเดียวค่ะ จับเอาทองรูปพรรณคืนเจ้าของซึ่งเจ้าของเนี่ยจะฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลยเพราะคิดว่าคงไม่ได้คืนแล้วแต่แค่วันเดียวตอนนั้นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะพาดหัวข่าวเลยค่ะ ว่าเป็นการที่โอ้โหทองจับได้ภายในวันเดียวเป็นที่โด่งดังช่วงนั้น ซึ่งการทำงานของคุณพ่อมีเรื่องที่ตื่นเต้นคือเราฟังได้ทุกวันค่ะเพราะท่านเล่าทุกวันทุกวันเราก็จด แบบโอ้โหเรื่องแต่ละเรื่องมันสนุกสนานจนอดไม่ได้ที่จะต้องพิมพ์มาค่ะก็จะตั้งใจว่าจะพิมพ์แจกในวันที่12นะคะ ก็วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าอยากจะทราบรายละเอียดของคุณพ่อก็อ่านได้จากหนังสือนะคะ คุณพ่อมีความสุขมากค่ะช่วงที่เล่ามาจนถึง ช่วงเมื่อเดือน2 เดือนนี้ท่านก็บอกว่า ช่วยเชิญญาติพี่น้อง ให้มาทานข้าวที่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้ท่านความจำยังดี ยังรู้ว่าใครเป็นใครเพราะว่าท่านมีความฟังเสียงท่านรู้ทันทีจับมือรู้ทันทีว่าเป็นใครเพราะตากับหูท่านก็ไม่ค่อยดีตาก็มองไม่เห็นก็ได้เชิญเมื่อเดือนพฤษภาเชิญพี่ๆน้องๆมาร่วมรับประทานอาหารที่บ้านนะคะคุณพ่อก็มีความสุขมาก และเมื่อเดือนเมษาหลานๆลูกๆหลานๆที่อยู่อเมริกาก็มากันหมดเลยนะคะหอบลูกเล็กเด็กแดงมาหนีโควิดมากันแบบโอ้โหเด็กนี่โดน ตรวจ
ที่เราจะไม่ได้มาดูแล อะไรกันอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้น2 วันที่เหลือเนี่ยเป็นวันสำคัญยิ่ง ที่ผมอยากจะเชิญชวนพรุ่งนี้เป็นวันสวดวันสุดท้าย และอีกวันหนึ่งก็คือวันอังคารเป็นวันฌาปนกิจ ผมขอให้ช่วยกันบอกต่อ ญาติพี่น้อง นะครับที่รู้จักท่าน หรือว่าคนละแมที่รักใคร่แกถือเป็นญาติหมดนะฮะแกไม่เคยถือว่าใครเป็นคนนอกคนใน เพราะฉะนั้น ทั้ง2 วันที่เหลือพวกเรา ลูกหลาน เขยสะใภ้ คน ที่อยู่ในตระกูลนี้ ขอต้อนรับทุกท่านด้วย ความเต็มใจด้วยความ เอื้ออาทรอย่างที่สุดที่จะทำได้ แล้วก็ สุด2 วันเนี่ยผมเลยอยากให้พวกเรามากันเพราะว่า ผมก็ได้เตรียมของไว้ในวันสุดท้ายจำนวนมาก ที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนไม่ว่าจะทำบุญหรือไม่ทำบุญร่วมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น2 วันที่เหลือนี่สำคัญยิ่งนะ ขอให้มีแรง จิตแรงใจมาให้กำลังใจกับครอบครัวของกำนันอมรด้วย นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าครอบครัวนี้จะมีต่อไปก็คือ ลูกหลาน ก็จะทำลงทรงไว้ซึ่ง ความมีน้ำใจกับพี่น้องไม่ว่าจะเดือดร้อนอะไรเหมือนเช่น กำนันนอนยังมีชีวิตอยู่ นะฮะก็ลูกหลานก็จะ ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลวัด โรงเรียนนะครับหรือว่าผู้ยากไร้ ก็จะทำสุดความสามารถนะฮะก็ขอให้อีก2 วันนี้ ถ้าท่านไม่มีสิ่งใดที่สำคัญมาก ขอได้โปรด มาเป็นกำลังใจให้กำลังใจกับครอบครัวนี้ นะครับก็ผมกราบขอบคุณท่านไว้ล่วงหน้าและขอบคุณทุกท่านที่มาวันนี้ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับขอบคุณครับ